ค่อยๆไหว้ลูกค่อยๆไหว้อ้าวเล่าไหว้ไหว้ไหว้ เร็วตีขาดิมิลินตีขาเร็วเร็วอย่ารอเฉยๆดิ เร็วเอาเร็วเร็ว เออ
ตีขาเร็ว
เอาเร็ว
ดึงตีขา
เร็วเร็ว
ตีขาด้วยเร็วๆแขนด้วยแขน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 
เร็ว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 อ้า
สวัสดีค่ะมิลิน ฮัลโหลสู้ๆนะคะ มิลินง่วงนอนหรือยังคะ วันนี้มิลินไปซ่อมรถกับลุงมาชอบไหมคะ ชอบไหมคะ ฮะ มิลิน อันแน่ ยิ้มหวานๆให้กล้องก่อน อันแน่ยิ้มหวานๆตาเซ็กซี่ด้วย มืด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  เปิดกล้องหน่อยค่ะมิลินจะได้สวยๆยิ้มหวานอีกทีนึงค่ะ ยิ้มหวานอีกทีนึงนะคะ มิลินสวัสดีค่ะถูบ้านโชว์ท่านผู้ชมนะคะ ถูถูยังไงคะ ถูถู โอ้มิลินเก่งจังเลยค่ะ เดินไปถูไปด้วย ถูถู ถูสิคะเห็นไหมป้าถูให้ดูนี่ไงลูกถู อย่างเงี้ยถู มิลินเก่งจังเลยถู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  ถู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  เร็วๆนะ สวัสดีค่ะมิลินถูบ้านให้ดูหน่อยค่ะอันแน่เก่งมาก ลุงหยุด ก็มาเขาแบนด้วยเขาแอนอันแน่
พอแล้วเดี๋ยวสะโพกเคล็ด
แน่เขาแอนด้วย
ใส่ตูดด้วย
ลำลำลำ
ปิกก้าปิกก้าปิกก้าปิก ปิกก้าปิกอ้าปิกก้าปิกปิกก้าปิกก้าปิกก้าปิก ปิก ใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด ต้องใส่ตูดใส่ตูดอ๋อใส่ตูดใส่ตูด
ถ้ามีเพลงอยู่ได้ทั้งวันเลยใช่ไหมแบบนี้ย่าติ๋มก็ชอบไม่ต้องอุ้ม
ที่ไหนเดี๋ยวเปิดให้อ่ะ
น้องมิลินไปเที่ยวไหนมาคะ ไปห้างอะไรมาคะ
ห้างเดอะมอลล์
อ๋อแล้วหนูไปกินอะไรมาคะ
กินจิโร่
อ๋อ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ใครเลี้ยงคะ
ลุงป้า
อ๋อลุงกับป้าเลี้ยงอ๋อ แล้วหนูกินอะไรไป2 ชิ้นคะ โดอะไร โดนัท มาทำอะไรคะวันนี้
ทำงาน
แล้ว
ทำงานค่ะ
แล้ววันนี้หนูไปทำงานหนูทำงานบริษัทอะไรคะ
ไปทำไม่ดี
แผนกอะไรคะ
ป้าไม่พูด
อ้าว พูดสิแผนกอะไรคะ
ตลาด
การตลาดค่ะ
ตลาดค่ะ
สวัสดีค่ะไหนโชว์ที่หนูถืออะไร ถือหันหน้าดีๆสิคะ โชว์หน่อยค่ะถืออะไรคะ มันคืออะไรอะคะ
มันคือ
มันคืออะไรคะ คืออะไรคะ ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตแท่งใหญ่นะคะ
ช็อกโกแลตแท่งใหญ่
อ๋อ
มิลินเอากี่แท่ง